สบายดีวันนี้พามาเลาะใจกลางนครหลวงจันทร์เนาะตอนนี้เฮาอยู่ประตูไซเนาะมาเดือกหลายกับเจ้าปีน,น้ำาพูละสิพายังเลาะเบิ้งสถานที่ในประตูไซเนาะเป็ยนจังไรเดี๋ยวไปเบิงน้ำกันเนาะหาบ,บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วตอนนี้อยู่แถวนี้ก็เริ่มหมอกลงละ ตอนขี่รถมาก็เริ่มหมอกลงละเป็นฟ้า,ฟา,ฟาละไม่โคตรสูงเลยทงางในนี่สิเป็นฮูบอ่าะ,ะอินเนาะฮูบพะอินฮูบพรม แล้วก็มีหูบลาหูมีหูบพนุมานเนาะที่เทิงนี่แล้วก็เป็นลวดลายศิลปะอของเราเนาะนี่เห็นวะที่นี่มีหัน่นค่าพร้อมมันไทยมาเล่นมาเที่ยวกับมีมาซื้อได้เนาะที่นี่มีหั่นค่าพรา้อมชี้มุมแล้วก็ขึ้นแดนแบกติขึ้นแดนบกติก็จะให้ขึ้นพร้อมบรตอนสวยนี่เห็นวะยี่บอนนี่เป็นทางขึ้นเนาะตอนสวยมันเพิ่น เปิดให้ขึ้นไปทั้งเทิงไปชมวิวที่เทิงพูนไปเทิงได้เนาะอันนี้เขาอยู่เบื้องข้างหน้าเนาะงามบ่งามบ่ ยู่ใจกลนะางนครหลวงเมืองจันทนะร์แล้วเนาะประตูไซนี่เขาพอเขามาแรงพุนะ่นเนาะเพิ่นมาแรงแหลมมะาามามาเด็กซะว่าคำว่ามาเด็กซะแต่เพิ่นปีนน้ำผุละบวทันน้ำผุซัมเนาะตอนเพิ่นเปิดน,น้ำผู้แห่งสวยงามตอนเพิ่นเปิดน,น้ำผูนะ้นะใจกลางนครหลวงเมืองจันทร์ใครมาก็มาเที่ยวชมได้เนาะอ,อยู่นี่เนาะเดี๋ยวเขาสียางไปเบื้องทางน้ำผู้ลักษิตไทยเบิ่งอีกอีเจเบิ่งนั้นกับมีน้ำผู้ มีสองบอลเ,เดี๋ยวขอเก็บภาพถ่ายหูบกันนะเนาะเบื่องน้ำผุฝากกันเนาะทางสีออกไปไปตลาดเช้าทา <c oughs> งอนาันนา,าเอเอิร์นนี่ก็ทางสิบสามไต้เนาะทางเอิร์นสะิบสามไต่หรอทางสิบแปทางสิบสามไต้ทางสิบแปหอประชุมเนาะน <c oughs> ี่ คนไทยและกาฝรังง่งอย่างายแล้วน,นี่เกาหลีเกาหลีวันนี้ข้างหน้านี่เกาหลีก็มีต่างประเทศหลายเนาะยินดีนเนาะก็ตรงนี้กับเปิดประเทศละนี่กัเกาหลีไายข้างหลัง เล่นลกันกันบ่งได้แบ่งได้เอ็ดตวดโอ้โหเห็นไรเห็นไรบินอยู่ท่าไหร่ดีโอ้หกัหกหกัหกหักด้วยเอาหนึ่งด้วยอาจจะเดี๋ยวใจงั้นก่อน อะ่ะค่อยลองไน่ <laughs> จับใส่จับนี่เหรอจับปีกฮะจับสิเลยวะเออว้า <laughs> เอามันขึ้นสามดีเลย <Okay. S 1> <laughs> เอาไปเอาไป มื่กี้ย่านใบมันขาดพอถึงพถึงร้องระดีาดยยันยัันนีันันนยันันันนยัยนยันยนยันยนอีนยันอีกยันยัยยน ยืดดิอ๊บอ๊บอ๊บบ๊ยนี่มันสูงโย่เลยสูงเลยปะนี่โอ้ยเข่าเอาเลยเวียนกูนะเข่าป่าเลยปะนี่น่ะ ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฮาเด้อบ๊ายบาย